กาแฟประโยชน์และโทษที่มีต่อสุขภาพค่ะ เมื่อวานซืนจะเป็นตอนที่ 1 นะคะ แล้วก็เมื่อวานก็จะเป็นตอนที่ 2 เดี๋ยววันนี้จะต่อตอนที่ 3 เลยนะคะ วันนี้จะเป็นป้องกันโรคอัลไซเมอร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ มีการกล่าวถึงสรรพคุณของคาเฟอีนต่อการชะลอภาวะสมองเสื่อมและโรคอัลไซเมอร์กันมาก การดื่มกาแฟจะให้ผลดีจริงหรือไม่นั้นก็ยังไม่ทราบแน่ชัด เนื่องจากยังมีการทดลองในด้านนี้ไม่มากนัก ทั้งนี้ได้มีการทบทวนการศึกษาที่ผ่านมา ซึ่ง 3 ใน 5 ให้การสนับสนุนประโยชน์ของกาแฟในการป้องกันภาวะสมองเสื่อม และอัลไซเมอร์ แต่ 2 ใน 3 งานนั้นเป็นการศึกษาโดยใช้ชาผสมกาแฟ ซึ่งคุณประโยชน์ของชาในด้านนี้ก็ยังคลุมเครืออยู่เช่นกัน ส่วนงานวิจัยเกี่ยวกับคุณประโยชน์ของกาแฟและโรคนี้โดยตรง กล่าวว่าการดื่มกาแฟวันละ 3-5 แก้ว ตั้งแต่ในช่วงวัยกลางคนอาจมีความเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงต่อภาวะสมองเสื่อม หรืออัลไซเมอร์ในวัยสูงอายุที่ลดลงประมาณ 65% ค่ะ ต่อไปค่ะ ลดอาการปวดศีรษะและไมเกรน หนึ่งในคำแนะนำสำหรับวิธีบรรเทาอาการปวดศีรษะที่อาจได้ยินบ่อยครั้งก็คือการดื่มกาแฟ สาเหตุอาจมาจากการที่คาเฟอีนนั้นมักถูกใช้เป็นส่วนผสมในยาบรรเทาอาการปวดบางชนิด โดยอาจช่วยให้ยามีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นถึง 40% ทว่าการรับประทานกาแฟที่มีคาเฟอีนนั้นจะช่วยให้หายจากอาการปวดศีรษะได้จริงอย่างที่เชื่อกันหรือไม่ ทางวิทยาศาสตร์เองยังไม่พบคำตอบในเรื่องนี้ ตรงกันข้ามยังคาดว่าคาเฟอีนอาจเป็นตัวการให้เกิดอาการปวดศีรษะเสียเองได้เช่นกันค่ะ ลดความตึงเครียด ว่ากันว่าการดื่มกาแฟช่วยลดความตึงเครียด แต่หลักฐานการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับสรรพคุณลดความเครียดของกาแฟนั้นไม่นะคะ ยังไม่พบว่าแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยที่ชี้ว่าการได้รับคาเฟอีนอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกิดความเครียด ความวิตกกังวลนะคะ และภาวะซึมเศร้าในเด็กชั้นมัธยมอีกด้วยค่ะ ดีต่อสุขภาพหัวใจยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่ากาแฟให้คุณหรือให้โทษต่อหัวใจกันแน่ โดยเชื่อว่าในกาแฟนั้นอาจมีสารที่สามารถให้ทั้งประโยชน์และโทษต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด บางงานวิจัยกล่าวว่ากาแฟอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและอีกหลายๆงานที่แนะนำว่าการดื่มกาแฟในปริมาณปานกลางสามารถป้องกันการเกิดโรคนี้ได้ นักวิจัยบางคนจึงคาดว่ากาแฟอาจประกอบด้วยสารอื่นๆที่เป็นประโยชน์เช่นสารต้านอนุมูลอิสระเป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ ควบคุมน้ำหนักค่ะ กล่าวกันว่ากาแฟสามารถช่วยลดน้ำหนัก ลดความอ้วนได้สำหรับประโยชน์ของกาแฟในด้านนี้นะคะ มีการศึกษาบางงานที่แนะนำว่าการดื่มกาแฟหรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนทุกวันอาจมีส่วนช่วยควบคุมและลดน้ำหนัก หรือในอีกงานวิจัยหนึ่งนะคะ พบว่ากาแฟหรือคาเฟอีนในกาแฟอาจไปช่วยกระตุ้นอัตราการเผาผลาญนะคะ และส่งผลให้ทั้งผู้ที่มีน้ำหนักปกติและผู้ที่มีภาวะอ้วนมีน้ำหนักตัวลดลงได้ อย่างไรก็ตามการศึกษาเหล่านี้ยังเป็นเพียงงานวิจัยที่ทดลองในคนจำนวนไม่มากและมีข้อจำกัดต่างๆที่ยังเชื่อถือได้ไม่มากพอค่ะ ต่อไปค่ะ รักษาโรคหืดนะคะ อีกคุณประโยชน์ของกาแฟนะคะที่ยังเป็นที่สงสัยว่าจะมีประสิทธิภาพต่อการรักษาได้มากน้อยเพียงใด ซึ่งนะคะจากการศึกษาที่รวบรวมงานวิจัยด้านนี้พบว่าคาเฟอีนอาจช่วยให้การทำงานของระบบการหายใจในผู้ป่วยโรคนี้ดีขึ้นได้ปานกลางนานถึง 4 ชั่วโมง และอาจ ต้องแนะนำให้ผู้ป่วยหลีกเลี่ยงการได้รับคาเฟอีนก่อนการตรวจการทำงานของปอดเป็นเวลาอย่างน้อย 4 ชั่วโมง เนื่องจากคาเฟอีนอาจทำให้ผลลัพธ์การตรวจคลาดเคลื่อนได้ คาดว่าหากในอนาคตมีการศึกษาเพิ่มเติม คงได้รับทราบกันดีว่ากาแฟนะคะส่งผลดีต่อผู้ป่วยโรคหืดจริงหรือไม่ค่ะ รักษาโรคตับนะคะ การดื่มกาแฟอาจ ยังให้ผลดีต่อผู้ป่วยโรคตับ โดยมีการทบทวนงานวิจัยที่ทำการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ จากการสรุปข้อมูลที่พบในปัจจุบัน งานวิจัยบางงานกล่าวว่าการดื่มกาแฟอาจมีความสัมพันธ์กับระดับเอนไซม์ตับ และผลตรวจการทำงานของตับที่ดียิ่งขึ้นในผู้ที่มีความเสี่ยงต่อโรคตับทั้งหลายค่ะ ส่วนการดื่มกาแฟในผู้ป่วยโรคตับเรื้อรังนั้นอาจช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคตับแข็ง ลดอัตราการเกิดเซลล์มะเร็งตับ และการเสียชีวิตในผู้ป่วยโรคตับแข็ง นอกจากนี้ด้านการรักษาโรคไวรัสนะคะ ตับอักเสบซี กาแฟก็อาจมีประโยชน์ในการช่วยให้ผลการรักษาระยะยาวนะคะ ดีขึ้นทว่าผลการศึกษาทั้งหมดที่กล่าวมาล้วนยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ากาแฟจะมีประโยชน์ทางการแพทย์มากพอที่จะนำไปรักษาผู้ป่วยโรคตับได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ภาค 3 พอแค่นี้เดี๋ยวต้องมีภาค 4 ต่อแน่ๆเลย เดี๋ยวครั้งหน้าจะเสนอตอนต่อไปนะคะ ครั้งหน้าจะเป็นการป้องกันมะเร็งในระบบทางเดินอาหารนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวติดตามได้ในตอน 4 นะคะ นึกว่าจะจบวันนี้ไม่จบค่ะ ทุกวันนี้พี่เล็กจะทำคลิปนะคะ ลง YouTube ทุกวันนะคะ ไม่เว้นวันค่ะ วันละ 3 คลิปนะคะ คลิปแรกจะลงตอนเช้าค่ะ 9:30 น.ค่ะ คลิปที่ 2 นะคะ จะลงตอนบ่ายๆนะคะ ประมาณบ่าย 3:15 ค่ะ 15:15 น.คลิปที่ 3 จะลงตอนหัวค่ำนะคะ เกือบๆ 2 ทุ่มค่ะ 19:45 น.ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถนำไปแชร์หรือว่าแบ่งปันให้เพื่อนๆ และก็คนที่คุณรักได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการทำคลิปดีๆได้ทุกวันด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ ติดต่อพี่เล็กได้ 4 ช่องทางนะคะ พี่เล็กได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Instagram IG Twitter นะคะ หรือสะดวกที่สุดก็คือเข้ามาคุยกันใน LINE ได้นะคะ แต่ของพี่เล็กจะเป็น LINE แอดนะคะ มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ @sp888 ค่ะ หรือสแกน QR code นะคะ พี่เล็กให้ QR code ไปแล้วด้านขวามือนะคะ มุมขวามือด้านล่างนะคะ สแกน QR code แล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาแล้วก็เข้ามาคุยหรือเข้ามาสอบถามข้อมูลต่างๆได้ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาตอบทันทีเลยนะคะ หรือจะฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์ ใต้คลิปนี้นะคะ เป็นคอมเมนต์นะคะ ฝากทิ้งไว้แล้วก็หรือว่าใครดื่มกาแฟเป็นยังไงบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้ามา แบ่งปันข้อมูลต่างๆกันได้ หรือจะสอบถามข้อมูลต่างๆเข้ามาก็ได้นะคะ ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาตอบแล้วก็มาคุยด้วยทันทีเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะ มีต่อภาค 4 อีกนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ @sp888 นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา QR code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยสำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ